เยอะมากเลยนะ
เขียวนั่นหรอมันแก่แล้ว มันเป็นแผลแล้ว ขนาดต้นโทรมยังมีลูกไม่ เนี่ยแล้ว
มากินข้าวกันค่ะกินข้าวกับป้า
มาเด้อจ้า
ไม่ใช่กินข้าวกับป้าหรอกกินข้าวกับแกงส
คางดำคางขาวแกงส้ม
้ม แกงส้ม
แกงส้มมะรุมกระดูกหมู
อันนี้มันปลาไส้ตัน
แล้วก็ป้า
เป็นฐานแล้วเหรอไม่เรีย
อืม
เป็นฐานแน่ๆเลย
เหรอ ฉันอุตส่าห์อยากกินเหนียวเหนียวนะเนี่ย
แม่ดูสีสิ
ก็มีผลไม้ด้วยนะคะวันนี้
มันจะเหนียวได้ยังไง
มา
วันนี้เจ้านี้ไม่กินข้าวกับกล้วยเหรอ
กินกัน
จะใช้มือเปิดไปแล้วนะคะเก็บช้อนแล้ว
จ้า ไปหาหมอก็บอกไปเลย
อันนี้ชามข้าวป้าเล็บม่วง
บ้านเล็บนอกเขาเป็น
ป้ากินหน่อไม้
มือกล้อง
อืม
กับปลาร้าสับ
อร่อยดิ อะไรก็ไม่เท่าปลาร้าสับ
ยังสมโปนกับแจ๊บแล้วกัน
อืม
แกงส้มปลาดุกหมูนะ ให้ด้วยคนละถ้วยละถ้วย อันนี้น้ำชุบมือแบบโบราณ
อืม
ป้าชุบมือ
ทุกมือเปิด
เปิบข้าว
<laughs> ทุกมือเปิด
ดูนะ อร่อย
มา อืม
เจ้านี้มีปลากรอบ
อืมหมู
เบรกกินได้ไหมเนี่ยกัดได้นะเนี่ย
ไม่ได้เบเบ้กลืน กระดูก
เอาไว้ให้ลูกน้องหลังบ้านแล้วกัน
ป้าแกะกระดูกนะ มือแกะกระดูกเลยค่ะ
มา กินอร่อย
เช้าไปตลาดมาฉันเห็น
ปลามันจะสีแดงไปหน่อยนะ
อืม
ฉันเห็นเธอมาเป็นทิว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 มันก็มองไปเอ๊ะใช่แล้วหายไปหายไปตั้งนานรอตั้งนาน รอตั้งนานไม่โผล่สักทีอ้วนร้อนแดด มา เนี่ยนะ กลับหนึ่งพี่สาวเธอได้จะช็อกเลย น้องสาวหายอ่ะ
ไม่ใช่
คุยเรื่องไปตลาดด้วยกันนะ
บอกว่ามันจะแวะบิ๊กซี
อ๋อมันไม่เปิดหรอก
ไม่ได้แวะ บิ๊กซีหรอกแวะนู่นร้านขายยา
ให้ไปหาหมอก็ไม่ไปกันเป็นอะไรก็เอายาหม่องทา บ้านเนี้ย อืม อืม
อร่อยไหมซดน้ำ
อืมอร่อยนะทำอร่อย
อืม
นั่นเห็นไหม
อร่อย นายท่านดูดี
ถ้าแกงใส่ปลา
เป็นทรง
แกงใส่ปลาหมอนะ
ก็อีกรสหนึ่ง
เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยอืมอร่อย
แกงส้มผักมะรุมนะคะเนี่ย
อืม
ใส่กระดูกหมู เพราะว่าป้าเล็บม่วง ไม่ชอบกินปลา
ฝรั่งไม่กินปลากินกินแต่ปลาร้า
กินแต่ปลาร้านะคะ
แกงปลาต้มปลา
กับปลาแบบนี้
ไม่กิน กินแต่ปลาร้าถ้าปลาร้าแล้วก็สดสด
เมื่อก่อนผักก็ไม่กิน
แน่อืม
แต่ป้านี่เขาชอบกินปลาเพราะว่าเขาฉลาด
เมื่อก่อนผักก็ไม่กินนะกินได้แต่แตงนะ กับถั่วมั่งนิดหน่อย
เลยเลยทึกทักเอาว่าเป็นฝรั่ง
เป็นฝรั่งแล้วแหละ
<laughs> เลยทึกทักเอาว่าเป็นฝรั่ง
มาแล้วนะคะกับข้าวคนแก่มาแล้วนะคะ มะละกอของที่บ้านเองปลูกเอง
ลูกคนอื่นน่ะ
หวานมาก
ถ้าไม่กินผักก็บ่น
กินกับข้าว
แต่พอลูกฝรั่งไม่กินนะ ตามใจ สงสัยจะสงสารว่า ขอมาเลี้ยงแล้วก็ทำให้ลำบาก
อันนี้พูดเล่นกันนะคะไม่ใช่เรื่องจริง
จริงแมรี่
แต่เรื่องจริงก็คือว่ามือลอก
อืม
อย่า
นิ้วลอก
โดนกลั่นแกล้งตลอดนะคะเนี่ยมือกล้องจำเป็น
เนี่ย
<laughs> คนนี้แหละค่ะเนี่ยกลั่นแกล้ง
ไม่ได้แกล้ง <laughs>
ตากล้องประจำยังยัง ยังไม่หายจากการไม่สบาย ป้าเล็บม่วงก็เลยมาเป็นตากล้องแทน
ดีไม่ดีจะโคม่าด้วยซ้ำไป
ผิดตกบกพร่องก็ขออภัยด้วยนะคะ
สามวันติดแล้ว
ไม่ลงมาสะเทินสะเทินเนี่ย บอกให้ไปหาหมอก็ไม่ไป
ขาดตกบกพร่องก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ป้าเล็บม่วงเป็นมือสมัครเล่น
ก็เอิญบักแตงคนให้
อาป้า เสร็จแล้วค่ะ
บักอิ่มแล้ว
พูดไม่ได้นะคะกับข้าวเต็มปากอยู่ <laughs>
นะ
แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อืม อืม อันนี้หวานนะไม่ใช่ว่าไม่หวานหวานหวาน
สวัสดีค่ะ